ค่าความต้านทานรวม อ่า นี่นะ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเราจะเอาไปใช้งานต้องใช้ขดรันเท่านั้นนะครับนะขดรันก็น่าจะอยู่ประมาณ สามร้อย กว่านี่แหละ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ขดลวดนะครับ มันลงโครงไหมก็ แตะที่โครงลงดูครับนี่ แบบนี้ นะครับ แบบนี้นะครับ
เราจะมาวัดค่าความต้านทานของพัดลม สิบแปด นิ้วโคจรครับที่ ที่ได้พันไปเมื่อกี้นะครับ สาย common ก็จะเป็นสาย run กับสตาร์ท รวมกันนะครับ ก็จะทำงานประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใช้ หนึ่ง เข็ม วัดที่ขดชุดสตาร์ทนะครับ จะได้อยู่ สี่ร้อยหกสิบสอง โอห์มนะครับ ชุดขด run ครับ ก็จะได้อยู่ประมาณ สามร้อยสามสิบ โอห์มนะครับ แล้ววัดลงโครงนะครับ ลงโครงดูนะครับ มันลงโครงไหมนะครับ แตะส่วนในส่วนข้างนอกนะครับอ่าก็ ถ้าไม่มีค่าความต้านทานก็โอเคก็ถือว่าผ่านนะครับ อันนี้วัดค่าความต้านทานรวมครับ อ่า ก็จะได้ประมาณ เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด โอห์มนะครับ